ลิขิตปาฏิหาริย์เราทำสิ่งที่ไม่ธรรมดาได้ยังไง แต่งโดยดรโจดิสเพนซาแปลโดยดรอังคณามาศรังสรรค์และโค้ชจิ๊บอาติการหนุนภักดี Project Coherence เพื่อโลกที่ดีขึ้น เราใช้ชีวิตอยู่ในช่วงเวลาสุดโต่ง และความสุดโต่งนี้สะท้อนทั้งการตระหนักรู้เก่าที่ไม่สามารถมีชีวิตรอด และความตระหนักรู้ใหม่แห่งอนาคต ซึ่งโลกและพวกเราทุกคนบนโลกกำลังเปลี่ยนแปลง ความตระหนักรู้เก่าขับเคลื่อนด้วยอารมณ์เอาตัวรอด เช่น ความเกลียดชัง ความรุนแรง อคติ ความโกรธ ความกลัว ความทุกข์ การแข่งแย่ง และความเจ็บปวด อารมณ์ที่ชักนำให้เราไปสู่ความเชื่อว่าเราแยกจากผู้อื่น ภาพลวงตาของการแบ่งแยก เรียกร้อง และแบ่งแยกผู้คน ชุมชน สังคม ประเทศ และธรรมชาติ ความไร้จิตสำนึก ความไม่ใส่ใจ ความโลภ และความไม่เคารพในการกระทำของมนุษย์ คุกคามชีวิตที่เราคุ้นเคย ด้วยตรรกะและเหตุผลเพียงอย่างเดียว ความตระหนักรู้ประเภทนี้ไม่สามารถดำรงอยู่ได้ด้วยตัวเองนานนัก เนื่องจากทุกสิ่งเคลื่อนเข้าสู่การแบ่งขั้วอย่างสุดโต่ง ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าหลายระบบปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นระบบทางการเมือง เศรษฐกิจ ศาสนา วัฒนธรรม การศึกษา การแพทย์ หรือสิ่งแวดล้อม ต่างก็ถูกดึงแยกออกจากกัน ขณะที่กระบวนการทัศน์ เก่าล้าสมัยพังทลายลง เราเห็นสิ่งนี้ได้อย่างชัดเจนผ่านการสื่อสารมวลชน ซึ่งไม่มีใครรู้ว่าควรเชื่อสิ่งใดอีกต่อไป การเปลี่ยนแปลงบางส่วนสะท้อนให้เห็นถึงการเลือกของผู้คน ในขณะที่อีกส่วนสะท้อนถึงการตระหนักรู้ส่วนบุคคลที่เพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตาม ในยุคของข้อมูลข่าวสาร สิ่งหนึ่งที่เด่นชัดคือทุกสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับการพัฒนาการตระหนักรู้ใหม่นี้กำลังปรากฏให้เห็น หากคุณไม่ตระหนักถึงความถี่และพลังงานเพิ่มขึ้นในเวลานี้ ความวิตกกังวล ความเครียดและการหลงไหล ที่เพิ่มขึ้น คุณก็ไม่อาจสนใจสภาวะการเป็นอยู่ของตัวเอง และการเชื่อมโยงของมนุษย์กับพลังงานนี้ นอกเหนือจากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในสภาพแวดล้อมทางการเมือง สังคม เศรษฐกิจ และส่วนบุคคลแล้ว ผู้คนมากมายยังรู้สึกเหมือนเวลาผ่านไปเร็วขึ้น หรือเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นภายในระยะเวลาที่สั้นลง ขึ้นอยู่กับทัศนะของคุณ นี่อาจเป็นไปได้ทั้งช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นของการตื่นตัวหรือชั่วขณะในประวัติศาสตร์ที่สร้างความวิตกกังวล อย่างไรก็ตาม สิ่งเก่าต้องสูญไปหรือพังทลายลง เพื่อให้บางสิ่งที่มีประโยชน์กว่าเกิดขึ้นแทนที่ นี่คือหนทางที่ผู้คน สปีชีส์ ความตระหนักรู้และแม้แต่ดาวเคราะห์ดวงนี้พัฒนาไป ความตื่นตัวต่อพลังงานทั้งในมนุษย์และธรรมชาติก่อให้เกิดคำถามมากมาย อิทธิพลอันยิ่งใหญ่กว่าจะส่งผลต่อแนวโน้มที่มนุษย์จะก่อความรุนแรง สงคราม อาชญากรรม และการก่อการร้าย รวมทั้งแนวโน้มที่จะสร้างสันติ รวมเป็นหนึ่งเดียวและรักหรือไม่ และมีเหตุผลใดที่ทำให้ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ด้วย ประวัติศาสตร์ของโครงการชุมชนเพื่อสันติภาพ จนถึงปัจจุบัน พลังของโครงการชุมนุมเพื่อสันติภาพชั่วคราวได้รับการเผยแพร่ และทดสอบภาคสนามอย่างถี่ถ้วน ผ่านโครงการสาธิตมากกว่า ห้าสิบ โครงการ และงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่ผ่านการตรวจสอบโดยผู้ทรงคุณวุฒิ ยี่สิบสาม โครงการ ซึ่งผ่านการตรวจสอบโดยนักวิชาการอิสระทั่วโลก ผลลัพธ์ที่ได้แสดงให้เห็นอย่างต่อเนื่องถึงอิทธิพลเชิงบวกที่ส่งผลให้การก่ออาชญากรรม สงครามหรือการก่อการร้ายลดลงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลองคิดถึงเรื่องนี้สักหน่อย เมื่อคนกลุ่มหนึ่งมารวมตัวกันด้วยเจตจำนงที่เฉพาะเจาะจงหรือความตระหนักรู้ร่วมกันเพื่อเปลี่ยนแปลงบางสิ่ง หรือเพื่อสร้างผลลัพธ์หนึ่ง หากพวกเขาสร้างมันด้วยพลังงานและอารมณ์แห่งสันติ ความเป็นเอกภาพหรือความเป็นหนึ่งเดียวโดยไม่ต้องลงมือทำสิ่งใด กลุ่มคนที่รวมตัวกันนั้นสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุกครั้ง นักวิทยาศาสตร์ใช้การวัดที่เรียกว่าการวิเคราะห์ตัวแปรนำตัวแปรตามในการหาจำนวนผลลัพธ์ของการศึกษาเหล่านี้ จุดประสงค์ของการวิเคราะห์ตัวแปรนำตัวแปรตามคือ เพื่อเผยให้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนและเหตุการณ์ต่างๆ เช่น ถ้าคุณดูการวิเคราะห์ตัวแปรนำตัวแปรตามของการสูบบุหรี่ มวลต่อมวล มันแสดงให้เห็นว่ายิ่งคนคนหนึ่งสูบบุหรี่มากเท่าไหร่ โอกาสที่คนคนนั้นจะเป็นมะเร็งปอดก็ยิ่งมากตามไปด้วย สอดคล้องกับโครงการชุมนุมเพื่อสันติภาพต่างๆ ผลการวิจัยพบว่าผู้มี ร่วมในการทำสมาธิหรือผู้ชุมนุมเพื่อสันติภาพจำนวนมากเท่าไหร่ บวกกับระยะเวลาที่พวกเขาทำสมาธิ อิทธิพลต่อการลดการเกิดอาชญากรรมและความรุนแรงในสังคมยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ตัวอย่างที่ทรงพลังอันหนึ่งคือโครงการเพื่อสันติภาพในเลบานอน ซึ่งกลุ่มผู้ทำสมาธิมารวมกันในเยรูซาเล็มช่วงเดือนสิงหาและกันยาของปี หนึ่งเก้าแปดสาม เพื่อสาธิตการแผ่ขยายสันติสุข แม้ว่าจำนวนผู้ทำสมาธิจะผันผวนขึ้นลงก็ตาม แต่บ่อยครั้งมันก็มีจำนวนมากพอที่จะสร้างสุดยอดปรากฏการณ์ของการแพร่แผ่ขยายทั้งในอิสราเอลและเลบานอนที่อยู่ใกล้เคียง ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกลุ่มผู้เชี่ยวชาญการทำสมาธิมารวมตัวกันในเวลาเดียวกันทุกวันเพื่อสร้างและแผ่ขยายอิทธิพลทางบวกต่อสังคม ผลการวิจัยร่วมสองเดือนแสดงให้เห็นว่าในวันที่ผู้ทำสมาธิเข้าร่วมจำนวนมาก มีจำนวนผู้เสียชีวิตจากสงครามลดลงถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ผลลัพธ์อื่นๆได้แก่อาชญากรรมและเพลิงไหม้ลดลง อุบัติเหตุทางจราจรลดลง การก่อการร้ายลดลง และการเติบโตทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้น ผลที่ได้เกิดขึ้นในการทดลองติดต่อกัน เจ็ด ครั้งตลอดช่วงระยะเวลา สอง ปีที่สงครามเลบานอนรุนแรงที่สุด ทั้งหมดนี้สำเร็จได้ด้วยการรวมเจตนารมณ์เพื่อสันติของผู้คนกับการสอดประสานของอารมณ์ชูใจแห่งความรักและความเมตตา สิ่งนี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่ายิ่งจิตสำนึกของผู้คนมารวมกันภายในพลังงานที่ยกระดับมากเท่าไหร่ มันยิ่งเปลี่ยนจิตสำนึกและพลังงานของคนอื่นในแบบที่เจาะจงได้มากเท่านั้น หนึ่งในสามของงานวิจัยชั้นนำเกี่ยวกับการชุมนุมเพื่อสันติภาพในซีกโลกตะวันตก คือครั้งที่กลุ่มผู้เชี่ยวชาญของ Red ของ Rand Corporate รวบรวมผู้ผ่านการฝึกสมาธิเกือบ แปดพัน คนหรือว่ามากกว่านั้น มาเพื่อสร้างสันติภาพและสภาวะสอดประสานแก่โลกในเวลา สาม ปี โดยมีระยะเวลาตั้งแต่ แปดถึงสิบเอ็ด วัน ในแต่ละครั้งตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสาม ถึง หนึ่งเก้าแปดห้า ผลที่ได้แสดงให้เห็นว่าระหว่างช่วงเวลานั้น การก่อการร้ายทั่วโลกลดลงถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ลองนึกดูถ้าการทำสมาธิและการเจริญสติแบบนี้เป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรการเรียนการสอน แล้วผลลัพธ์และอิทธิพลทางบวก รวมไปถึงความเร็วที่มันเกิดขึ้นจะเป็นอย่างไร ในอีกงานวิจัยหนึ่ง ครั้งนี้เกิดขึ้นในประเทศอินเดีย ปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ถึง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ คนกว่า เจ็ดพัน คนมารวมตัวเพื่อสร้างสันติภาพแก่โลก ในระหว่าง สาม ปีนั้น โลกได้ประจักษ์ถึงการเปลี่ยนแปลงสำคัญที่เกิดขึ้นกับสันติภาพของโลก สังคมเย็น สิ้นสุดลง กำแพงเบอร์ลินถูกทำลาย สงครามอิรักอิหร่านยุติ ประเทศแอฟริกาได้เริ่มการยกเลิก การแบ่งแยกสีผิว การก่อการร้ายลดลง สิ่งที่ทำให้ผู้คนประหลาดใจคือ การเปลี่ยนแปลงทั่วโลกอย่างรวดเร็วนั้นเป็นไปอย่างสงบ